มาชวนทุกคนเข้านอนกันค่ะ อ่า ได้ยาไปแล้วก็เริ่มตาปรือๆละ เริ่มจะมาชวนทุกคนเข้าเข้านอนนะคะ เพราะว่า ยาออกฤทธิ์ละ อืม จากคนที่ไม่เคยทานยาเลย จากคนที่แบบ เขาเรียกอะไร แทบจะไม่รู้จัก ยาแก้ไอ ยาแก้แพ้ ลูกอมแก้อะไร คือจากคนที่ไม่รู้จัก <coughs> ตอนนี้เริ่มรู้จักแล้ว นะ แต่ฝนเป็นคนโชคดีหน่อย คือฝนเป็นคนไม่กินน้ำเย็นนะคะ ไม่กินน้ำเย็น กินเป็นน้ำอุ่น เป็นชา เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลาย ก็เลยง่ายหน่อย เมื่อวานมีอาการระคายคอทั้งวันเลย ก็อัดยาแก้แพ้ลงไปหลับสนิทร่วง วันนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังกินพวก น้ำขิงพวกชา อุ่นร้อนๆอยู่นะคะ โถ จะบอกว่าอายุเยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้องออกกำลังกาย เพิ่มวันออกกำลังกายแล้วแหละ แต่ตอนนี้เข้านอนค่ะ ฝันดีนะคะ